แล้วก็ นางโง่ ถ้าพูดบ้านเองก็คือไม่มีปัญญา แต่บางคนก็แปลกอีกแกรวย สวยแต่นางโง่ คือได้มาให้ทานแล้วก็มารับศีลแต่พอรับเสร็จเปิดบ้านลิบ มีงาน ก็เลยได้เก็บสองอย่าง ก็คือรวยแล้วก็สวยแต่นางโง่ เหมือนพระหลายองค์เนี่ยก็คือกันเนี่ย เห็นไหมล่ะบางรูปก็งามเก่ง เหมือนฉันเป็นต้นเนี่ย แต่มารูปก็ดูไม่ได้เลยนะเนี่ย ก็เห็นไหมล่ะเกิดมาคือกันทำไมไม่เหมือนกัน พระบางองค์ก็คืองามงาม บางองค์ก็ ใช่ไหมท่าน ก็บวชมาคือกันไม่เห็นในงามคือกัน ก็บุญนี่เลย คือให้ทานก็รวย รับศีลปฏิบัติอยู่ในศีลก็สวย เตหลายคนที่มานั่งตัวนี้ฉันดูแล้ว รวยดาสวยด้วยแล้วก็มีปัญญา ก็เพราะว่ามาวันนี้ทีเดียวนี่ได้ทำถึงสามอย่างได้ตักบาตรด้วยได้รับศีลด้วยแล้วก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมด้วย ก็เลยได้อานิสงส์สามอย่างเกิดขึ้น ในวันนี้ ถามว่าเพราะอะไรก็คือเพราะเรื่องบุญกุศลก็คือกรรมก็คือการกระทำ เพราะเราก็รู้กันอยู่ว่าหนึ่งกรรมศรัทธาเราเชื่อกรรม สองวิปากศรัทธา เชื่อผลของกรรม สามกรรมสกตาศรัทธาเชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตน สี่ตถาโพธิศรัทธา เชื่อการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ อยู่ตรงทางขึ้นลงเครื่องบินนี่เนาะ อย่างนั้นแหละใครๆไม่อยากมาเป็นเจ้าวาด Watdonkwang เพราะมันทางขึ้นทางลงเครื่องบิน ไอ้ขึ้นก็ขึ้นไปเถอะอย่ามาตกตัวนี้ก็แล้วกันนะ ถ้าตกตัวนี้ตายหมดรอดฉันคนเดียวนะ อ้าวก็ทำไมจะไม่ถึงข่าวหรอก ก็โยมเห็นมาเราเนี่ยออกข่าววิ่งไปเชียงใหม่ รถลงเหวตายหมด เหลือแต่โชเฟอร์วะ ก็แปลกไหมล่ะเนี่ยบุญเขาดิ ถ้าไม่เชื่อบุญนี่ไปเชื่ออะไรใช่ไหมหลวงพ่อ เกิดผมนั่งเทศดีๆเนี่ยต้นมะขามโงยมาทับพวกท่านไปหมดเหลือแต่ผมเนี่ยโอ้บุญท่านเนาะ แต่พวกที่นั่งเนี่ยโอ้มรณะหมดกรรมท่าน ก็เห็นไหมล่ะสึนามิเนี่ยทำไมถล่มที่เดียว ตายหมดไปหลายร้อยหลายพันศพ แล้วก็ลูกชายอุบลรัตน์ด้วยใช่ไหมล่ะ นั่นยังเสียชีวิต คนก็มาถามผมเป็นอะไรเฮ้อเขาจึงตายหลายๆคนพร้อมกันที่สึนามิถล่มผมก็เลยบอกสงสัยชาติก่อนเคยสอยมดแดงนะฉันว่า สอยมดแดงเซ็ตก็ทุ่งทุ่งเซ็ตก็มาใส่น้ำแล้วก็คนหมุนหมุนหมุนอยู่นะเลยตายหมดถังพวกในชาติก่อนเคยสอยมดแดงนะฉันว่า โยมนั่งอยู่แถวเนี่ยเคยสอยหลายคนระวังไว้ เห็นไหมมดแดงมันตายแต่มันตายหมดลังเลยเด้อ เวลาตายเห็นไหมตายเป็นร้อยเป็นพัน แล้วพวกที่ตายที่เดี๋ยวโยมสังเกตไหมตายในถ้ำ ทำไมอยู่ๆถ้ำดินถล่มพวกนี้เคยขาหนูไงล่ะ อุดรูหนูอุดซ้ายอุดขวาไม่รู้ไปไหน เกิดมาชาติก็เลยตายอยู่ในถ้ำ เห็นหลวงพ่ออดีตเจ้าหน้าเพอคงไหมท่าน แม้ตอนยังไม่บวชท่านเป่านกเขาโยมนพจน์รู้จักเป่านกเขาไหมเอาชิงชันใส่ปั๊บก็เป่าปูดปูดปูด พอเป่าเสร็จแล้วนกเขามาถูกไฟใหม่ไฟใหม่เสร็จมันก็ล่วงตก หลวงพ่อเด็กเป็นเจ้าคณะอำเภอ ท่านมาเล่าตอนไหนรู้เลยว่าเป็นกรรมเก่ารู้ตอนท่านไปเป็นประธาน จุดเพลิง งานศพกับวัดท่าน คือเขาแต่ก่อนมันไม่มีเมนเขาเรียกกองฟอน ทุกทีน่ะซับเปลือมาจากน้ำมันกัดน่ะลาดไว้ แต่วันนั้นซื้อน้ำมันกัดไม่มีมันลำน้ำมันเบนซินเลย ลาดของฟอนหมดเลย พอประธานทอดผ้าเสร็จตอมดับต่อไปก็จะได้กราบมนเจ้าคณะอำเภอคงจุดเพลิงก็คือจุดไฟหลวงพ่อก็เข้าใจแต่น้ำมันกัดพอจุดปั๊บก็ยัดบับปุ๊บเข่านาตาหมดเลย ช่วงนั้นเห็นแต่นกเขาทั้งนั้นเลย แกนึกโอ้สงสัยเป็นกรรมเก่าเคยเป่านกเขา ชิงชันอ่ะเป่าปุดช่วงที่ไฟขึ้นนาขึ้นตาไม่คิ้วไม่ผมหมดเลยนาแกลายหมดเลย แกก็เลยมานั่งสงสัยเป็นก็การเป่านกเขาเนี่ย นี่แหละโยมเป็นการชี้เห็นว่าเรื่องกรรม เรื่องบุญกุศลเนี่ยน่าคิดนะครับ ยังไงล่ะหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย ท่านบอกไปเลยว่า เรื่องสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องเชื่อ มันโยมสังเกตไหมเนี่ยเอา พระเจ้าประสงค์ที่มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย โยมเคยสังเกตไหมว่าเราจะดูพระดีนี่เขาดูยังไง นี่อย่างเมื่อวานนี่ได้หลวงพ่อคูณรุ่นหนึ่งเจ็ดมาหนึ่งองค์สามหมื่นกว่าบาทเนี่ย เขาบูชามาถวาย วัดตาจัน แม่หลวงพ่อคูณหนึ่งเจ็ดท่านรู้เจ้ารุ่นหนึ่งเจ็ดไหมนี่เขาเลี่ยมทองมาถวายผมสามหมื่น เองถามว่าทำไมท่านรู้ไงว่าเป็นหลวงพ่อคูณรุ่นหนึ่งเจ็ดของเทศของปลอมก็ผมส่องดูนะวะ ผมซื้อหนังสือมาเกือบสามสิบเดือนส่องดูที่ตำนี้ส่องดูตรงนั้นส่องดูตรงนี้ พอดีผมเป็นพระครูสัญญาบัตรก็เลยเอามาถวาย นี่องค์หนึ่งนี่ ไม่อยากโชว์ดอกเดี๋ยวท่านอีกตีหัวผมเปิดดิ ตอนนี้เขาเล่นแรงมาแรงหลวงพ่อคูณรุ่นหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ก็คือเก่าแหละไม่มีอะไรหรอกแต่คนเล่นกันเฉยๆหรอกสู้พระพุทธรูปไม่ได้เนี่ย แต่คนเขาชอบเขาก็ชอบกันนี่หลายองค์นี่ชอบพระนะผมรู้นี่ ธรรมาลาก็ดูพระก็ดูตรงไหนดูเนื้อใช่ไหมครับดูตำหนิ อย่างหลวงพ่อคูณหนึ่งเจ็ดเนี่ยเขาดูตรงไหนท่านรู้ไหม ก็ดูที่ขอบมันเนี่ย ถ้านูนเขาหากันเนี่ยไม่ใช่รุ่นหนึ่งเจ็ด ถ้าขอบมันเนี่ย เป็นแอ่งแล้วก็สวยแล้วก็มีขีดตรงหูมีเส้นตรงสังฆาติสองเส้นอันนี้ขนาดดูไม่เป็นนะเนี่ยยังรู้นั่น เขายังรู้ว่าเป็นรุ่นหนึ่งเจ็ดถ้าไม่มีนี่ปลอม หลวงพ่อจังหวัดก็คือกัน ท่านบอกเลยว่าพระดีน่ะอยู่ในโบสถ์ พระไม่มีโทษอยู่ศาลา พระสืบศาสนาอยู่ที่กุฏิแต่พระอุตริไม่มีที่อยู่ ผมมีถามท่านแหละนั่งอยู่ตัวเนี้ยพระดีอยู่ในโบสถ์คือพระอะไรหลวงพ่อเบอร์สิบสองเนี่ย เฮ้ยมัวแต่ฉันลืมฟัง พระดีอยู่ในโบสถ์พระไม่มีโทษอยู่ศาลาพระสืบศาสนาอยู่ที่กุฏิแต่พระอุตริไม่มีที่อยู่ ท่านรู้ไหมเอาพระดีอยู่ในโบสถ์คือพระอะไรท่าน พระไม่รู้มันมีแต่นี่พระไม่รู้ มันมีนะนิยม พระอะไรพระไม่รู้วะ หลวงพ่อเบอร์สิบสามนี่ล่ะโอ้เรียกหลวงพ่อขอโทษเถอะท่านเบอร์สิบสามนี่ พระดีอยู่ในโบสถ์ คือพระอะไรครับ พระประธานแม้มีเวล คือพระดีอยู่ในโบสถ์ก็คือพระพุทธยังไงล่ะ พระที่ใหญ่ที่สุดใน Watdonkwang นี่ท่านรู้ไหมพระอะไร ไม่ใช่มหาสุรบุตรนะ ก็คือพระประธาน ยังไงเขาไม่เรียกประธานหรอกใช่ไหมโยมนภดอย่างแก่ไปก็โยมสุวัตเนี่ยระวังแก่ก็โยมสุวัตใครเปี้ยกว่ากัน โยมประธานใช่ไหมล่ะ ก็คือโยม สุวัตฟื้นทะเลนายกเทศมนตรีตำบล หัวทะเลกับโยมนภดเวลาไปกันโยมนภดก็อาจจะได้เป็นรองประธาน เวลาทอดพามหาบางสกุลใครเป็นโยมสุวัตเนี่ย แต่แล้วนี่พลายไม่ท่าได้ไปหรอก สังเกตไหมเมื่อวานเขาก็เอาวัชรพลตมรศักดิ์ฉันรู้เพราะอะไร อ้าวไม่ไม่ดังเลยโอ้ดังอยู่ ฉันรู้อยู่ เพราะแถวนั้นมันแข่งกันระหว่างโยมเอกพจน์กับโยมสุวัสดิ์ เขาก็ อ้าวไม่ไม่ดังโอ้ดังอยู่ นี่โยม การเมืองนี่มันยากเจโยม จริงอยู่เขาไม่ว่าดอกแต่มันยากก็พวกทายกพวกกรรมการวัด โยมสุวัสดิ์โยมเอกภพใครไปเขาก็ไม่ว่าดอกถ้าเชิญไปเป็นเกียรติแต่เดี๋ยวเนี่ยมันก็เลยจะเป็นแต่การเมือง ก็เหมือนอาตมาภาพถ้าไปเชียร์ใครตัว องค์ที่คนที่เชียร์ก่อนมนฉันไปเรื่อยแต่ฉันไม่เชียร์แต่ทีเดียวเลยก็ไม่ให้ฉันไป ดัง